เก็บมาเป็นปี หนิง ปณิตา เปิดใจลั่นหมดเวลาอ่อนแอ ขอสองขีดกลางสามวันเคลียร์ปัญหา ถ้าเป็นหนิงเมื่อก่อนอาจจะวีดอต่อเรื่องนี้เก็บมาเป็นปีแล้ว หนิง ปณิตา เปิดใจลั่นหมดเวลาอ่อนแอแล้ว ขอเวลาเคลียร์ปัญหาสองวัน ถูกจับตาสถานะครอบครัว หนิง ปณิตา กับจิน จรินทสามี หลังมีคลิปสามีเดินควงกับผู้หญิงที่สนามบิน จนเป็นกระแสร้อนแรง บ้าน แนน ชุมพิชา น้องสาวหนิง ปณิตา ก็ออกมาฟ้าเดือดแทนพี่สาว ด้านโลกโซเชียลระอุตามไปเปิดว่ากอสาวที่ระบุเป็นมือที่สามเขย่าความสัมพันธ์คู่สามีภรรยาแล้ว ล่าสุด หนิง ปณิตา เปิดใจผ่านรายการเบอร์คุยแซบโชว่า มันเป็นวันหยุดสงกรานต์เราได้ให้เวลาทั้งหมดกับลูกเราแล้วมาเจออะไรแบบนี้ เราอยากอยู่กับลูก อยากดูแลลูก และหลายคนติดต่อมาทุกช่องทาง ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ไม่ได้คุยกับใครเลย มีเพื่อนบางคนใกล้ตัวที่รู้แค่นั้นจริงๆไม่สามารถตอบอะไรได้มากว่าที่ตัวเองรู้ถามว่าสภาพจิตใจเป็นอย่างไร มันไม่ได้ดีหรอกแต่หมดเวลาอ่อนแอแล้ว ขอเวลาอีกนิดเดียว เรื่องนี้เก็บมาเป็นปีแล้วแต่ละครั้งที่มันออกข่าวมา ก็ท้ออกซิกคอยเวลาหนึ่งขีดกลางสองวัน จะให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซบโชว์ซึ่งในวันที่เราแย่ที่สุดเราจะรู้ว่าใครรักเรา คนรักหนิงเยอะมาก สิ่งที่เรารักทุกคนที่เราดีกับทุกคนมันย้อนกลับมาหาเรา ยอมรับว่าถ้าเป็นหนิงเมื่อก่อน อาจจะวีดอตอตอนนี้หนิงขอเวลาหนิงสองขีดกลางสามวัน จะตอบในรายการคุยแซบโชว์ที่เดียวอาจจะได้ไม่ต้องเขียนอะไรอีก